เราเคยทำคลิปมีสาระมามากและวันนี้ขอพี่ข้าวหุงทำคลิปไร้สาระบ้าง โอเค สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง khawhung ที่เรียกว่า khawhung นะคะ วันนี้เราจะมาแกล้งผู้เล่นใหม่ <laughs> ซึ่งก็คือเราจะจอยเข้าไปตามผู้เล่นใหม่นะคะ หวังว่าผู้เล่นใหม่จะไม่หัวร้อนนะ โอเคปะเร็ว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 หูสองเข้าไม่ได้ อันนี้สี่ก็เต็มแล้ว มันจะผ่านหรือเปล่าเนี่ย ไปสองคนเนี่ย เปิดให้เล่นสี่คนดี เดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วย สาบานจะไม่แกล้งมีน้องคนไหนอะไร ผี กลัวผี กลัวผีทำไม เดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วย เออเอากดออกทำไมอะมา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 เอาใหม่ เอาใหม่กลัวผีอะไร ในนี้ไม่มีผี มีแต่ซอมบี้ มามามาน้องน้องมาแล้ว พี่แบกเองเออพี่แบกเอง พี่จะไม่แกล้งน้อง พี่สัญญา กดดี กดดี อุ๊ยผู้เล่นคนนี้ยี่สิบเจ็ดดาว กดยังหนึ่งทับหนึ่งโอ้โหน้องมันใจกล้ามาก ไปเล่นคนเดียวเหรอ น้องจะผ่านหรือเปล่าเนี่ย พี่ไปด้วย ทำไมหาตียากจังเลย ไปด้วย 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 ไม่ โอ้โห เต็มซะงั้น ฝั่งนี้ก็เต็ม เอาคืออาจเจอเหยื่อแล้วค่ะทุกคน เจอเหยื่อแล้วนี่ไงศูนย์ศูนย์อยู่เลยทั้งสองคน สร้างเลยน้อง สร้างปาร์ตี้เลย เดี๋ยวพี่แบกเอง เจอเหยื่อแล้ว โอ้โห เหยื่อกลมๆ เอาสอง เข้าไปด้วยไม่ได้ ไปกันสองคนเนี่ยรอดเหรอ ขอเล่นด้วย วันนี้เราจะได้เล่นหรือเปล่าเนี่ย มีคนมาเล่นด้วยไหม มีคนจะเล่นด้วยไหม ใครอยากเล่นด้วยไหม อุ้ยสอง อีกคนนึง เข้าเกมมาแล้ว อันนี้กล่องของเรา กล่องของนายไม่มีเหรอ นายเป็นผู้เล่นไหมใช่ไหม ก็ไม่น่าจะมีนะ ไหนไหน นายขายทองไปแล้วใช่ไหม ใครขายทอง คนนี้สินะ นายไปซื้อถ่านหินนะ ส่วนเราจะมาซื้อยา เพราะว่าเราคิดว่านายเนี่ยจะตุยก่อนเพื่อน โอเค เราจะซื้อยานะ ยาสองม้วนเลย เอาละ เราจะมาเก็บหนังสือพิมพ์ตรงนี้ มีอะไรเหรอ นายก็เอาไปเติมสิ อ้าว เมื่อกี้นายขายทองไม่ใช่เหรอ ทำไมกระเป๋าของนายถึงเหลือศูนย์อยู่เลย ถ่านหินอยู่ไหน นายไม่ได้ซื้อถ่านหินเหรอ แล้วนายเอาเงินไปใช้ที่ไหนหมด โอ้โห รถไฟของเราจะไปไกลได้แค่ไหนเนี่ย เพื่อความปลอดภัยของเรานะ เนี่ยหนังสือพิมพ์ เออ นายใช้อาชีพนัก อ้าว โอเค นายจะเอาหนังสือพิมพ์ติดตรงนั้นใช่ไหม นายจะเป็นคนขับเหรอ แล้วนายไม่ซื้อถ่านหินมาล่ะ นายขายทองไม่ใช่เหรอ นายไปซื้อถ่านหินสิ หรือว่านายเอาไปซื้อพลั่วแล้ว อ้าว สรุปก็คือนายจะไม่ซื้อถ่านหินไปใส่รถไฟเหรอ เอายังไงดี ตี้ของเราจะชิบหายไหม อ้าว เอ้า แล้วนายไม่ขายทองซื้อถ่านหินเหรอ นายจะเอาหนังสือพิมพ์มาเผาเป็นเชื้อเพลิงแบบนี้ได้ยังไง นายเป็นคนขายทองไม่ใช่เหรอ สรุปก็คือนายเล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ย แล้วเพื่อน เพื่อน นายไม่รอเพื่อนเลยเหรอ นายไปซื้อที่ขุดได้ยังไง นายไม่ซื้อถ่านหิน โอเค นายอยู่รถไฟนะ เดี๋ยวเราจะมาฟาร์มถ่านหินตรงนี้ อ้าว เดินมาทำไมเนี่ย นาย นายกลับไปรถไฟ กลับไป แล้วเราจะมาหาถ่านหินเอง โอ้โห เริ่มแรกก็ชิบหายแล้วนะคะทุกคน เขาเล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ย ดูจาก อืม ดูจากการเล่นแล้วมันน่าจะเล่นไม่เป็นนะคะ เด็กคนนั้น เอ้ย มันมีถ่านหินหรือเปล่า มีก้อนหนึ่ง เราจะรอดูเด็กสองคนนะคะ คืนนี้น่าจะเป็นคืนซอมบี้หรือไม่ก็หมาป่า แต่ว่าเราต้องการถ่านหินมากๆ ตรงนี้มีก้อนเดียวเองเหรอถ่านหิน โอ้ มองไม่เห็นนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะยาก โอเค ช่วยได้แค่นี้ ปะ ขับต่อไป สรุปก็คือคลิปนี้เราจะได้แกล้งน้องมันไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้แกล้งนะคะ ลำพังน้องมันก็ไม่น่าจะรอด ถ้าหากเราแกล้งน้องเขาเข้าไปอีกเนี่ย ก็เออ ยกเตี้ยทุกคน หลังจากที่น้องคนนี้ขับรถไฟไปสักพักนะคะ ก็เช้าพอดี จากนั้นน้องเขาก็ลงแวะบ้านหลังหนึ่งนะคะ เพื่อฟาร์มของ และจู่ๆเราก็สังเกตได้ว่าเพื่อนคนหนึ่งของเราไม่ได้มาด้วย อย่าบอกนะว่าตกรถไฟ อ้าว นึกว่าขึ้นรถไฟแล้ว อ่า โอเค เก็บของพวกนี้ เอาไปเผา แล้วไอ้ตัวปัญหาอยู่ไหน ไอ้ตัวปัญหาเห็นขึ้นรถไฟมาได้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าวิ่งอีท่าไหนตกรถไฟได้ เดี๋ยวก็ออกทุกคน เชื่อดิ เดี๋ยวก็ออก อ๋อ รอเพื่อน นายจะรอเพื่อนเหรอ เราคิดว่าเพื่อนคนนี้ไม่น่าจะรอนะ ไปก่อนเลยได้ไหม หมู่บ้านใกล้ๆข้างหน้านะ เดี๋ยวเราจะรอเพื่อนอยู่ที่หมู่บ้านข้างหน้านะ อ่านาย นายลงไปก่อนนะนาย บ้านหลังนั้นน่ะ นายจะไปฟาร์มไหม อ้าว ทำไมนายนิ่งแบบนี้เนี่ย หลังจากผ่านไปสองนาทีนะคะ น้องนุ๊บคนนี้ก็ตัดสินใจได้ว่าเขาต้องลงไปตีซอมบี้ ตีมันนาย ตีมัน นายเล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ย หลังจากที่พวกเราเก็บของในบ้านนี้จนหมดนะคะ เราก็ได้เดินทางต่อไปจนถึงหมู่บ้านแรกก็คือ ห้าพัน เมตร นายสู้กับมันดินาย สู้กับมัน โอเค ตุยหมดแล้ว หลังจากที่พวกเราเคลียร์ซอมบี้จนหมดนะคะ เราจึงได้เปิดตู้ธนาคาร แต่อยู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ก็คือน้องนูบของเราตุย และเขาก็ได้ออกเกมเลย เอาตุยแล้วก็ออกเกม สรุปก็คือเรามากับนายที่เล่นไม่เป็น แต่นายก็มาเร็วเหมือนกันนะ เราทิ้งนายไปตั้งไกลอ่ะ แต่นายก็วิ่งมาเร็วเหมือนกัน โอเค รู้สึกว่าเวลาที่เราสุ่มผู้เล่นเล่นกับคนอื่นนะคะ ก็คือเวลาที่มีคนตุยเนี่ย เขามักจะออกเกมไปเลย ไม่รอให้เราชุบนะคะ เราจะให้เขาขับรถไฟนะ จะให้เขาเป็นคนคุมเกมเองนะคะ มาดูว่าพี่เล่นกับคนอื่นเนี่ย โดยไม่สื่อสาร เออ เมื่อกี้สื่อสารไปเขาก็ไม่ฟังเรา ปะ มาดูกันว่าเราจะไปไกลได้แค่ไหนนะคะ เอาละ เราอัดคลิปมาเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เพิ่งถึง safe zone แรกระยะ หนึ่งหมื่น เมตรนี่ อืม เก้าพัน เมตรก็ถือว่า หนึ่งหมื่น เมตรละกันเนาะ ปะ ขายของกันหลังจากผ่าน safe zone หนึ่งหมื่น เมตรแล้วนะคะ พวกเราก็ได้เดินทางตรงยาวมาจนถึงหมู่บ้านข้างหน้าในระยะทาง หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตรขณะที่เรากำลังเคลียร์ซอมบี้ในหมู่บ้านนะคะ แต่จู่ๆเหตุการณ์ที่คาดฝันก็เกิดขึ้น นั่นก็คือน้องมันตุยอีกแล้วค่ะทุกคน และหลังจากนั้นน้องมันก็ได้ออกเกมหนีไปเลย อย่าเพิ่งออก เดี๋ยวพี่ปะมา ยังไม่ถึง สองหมื่น เมตรเลย เราอยู่ด้วยกันมา สามสิบ นาที ไม่กล่าวคำอำลาอะไรเลย เออ เสียใจโอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน เวลาที่เราสุ่มตี้ไปเล่นเนี่ย เวลาที่คนเขาตุยมักจะออกเกม เรายังไม่ชุบเขาเลย คิดว่าคลิปนี้เราจะได้แกล้งผู้เล่นใหม่ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้แกล้งใครเลย โอเคค่ะทุกคน ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ พี่ด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย